สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณ นะครับ วันนี้จะทำนายว่าฝันว่าฉี่ราดนะครับ หลายๆคนนะครับ มักจะเคยเหตุเกิดเหตุการณ์ ดังคำว่าฝันว่าฉี่ราดนะครับ บางคนก็อาจจะเกิดคือเป็นเหตุการณ์จริงอะนะครับ แล้วเก็บไปฝันก็มีนะครับ ฝันว่าฉี่ราดนะครับซึ่งผมเชื่อนะว่าหลายๆคนนะครับ มักจะฝันบ่อยๆนะครับ เนื่องจากอะไรนะครับ ก่อนนอนนะครับ เราอาจจะกินน้ำเยอะนะครับ พอนอนหลับไปหลับลึกๆ คุณปวดฉี่นะครับ ก็ ก็มีโอกาสเก็บไปฝันได้เหมือนกันนะครับ ก็คือฝันว่าโอ้โหปวดฉี่มากฉี่จะราดอยู่แล้ว แต่ความเป็นจริงคือคุณปวดจริงๆนั่นแหละนะครับ แต่คือคุณหลับมากๆ ตอนนั้นคุณเหนื่อย คุณหลับลึกแล้วคุณเพลีย คุณก็เลย กลายเป็นฝันไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำนายด้วยนะครับว่าฝันว่าฉี่ราดเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ถ้าตำราโบราณเนี่ยนะครับระบุไว้ว่าการฝันว่าฉี่ราดนะครับ ขอให้ระวังนะครับ ความซ่อนเร้นจากผู้อื่น หรือคนรอบตัวที่จะเข้ามาหาประโยชน์จากตัวคุณนะครับ ทำอะไรช่วงนี้ขอให้คุณอดทนนะครับ ทำอะไรก็จะลำบากไปหมดนะตอนนี้นะครับให้ระวังนะครับ เรื่องที่จะโยกย้าย โยกย้ายงานนะครับ แต่ถ้าคุณปรับตัวได้เร็วเก่ง หรือมีทักษะที่มากกว่าหนึ่งอย่างนะครับ ไม่ว่าคุณจะย้ายไปไหน มันจะกลายเป็นเรื่องดีไปซะทุกเรื่องนะครับ เรื่องเงินนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เข้ามามือซ้ายก็จ่ายออกมือขวาไปเลยนะครับ ไม่เหลือเก็บแน่นอนนะครับ ดังนั้นการใช้เงินนะครับ ก็มีสติกันด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ความรักนะครับ ต้องบอกว่า คุณมีโอกาสนะครับ มีความรักจากคนที่แนะนำให้นะครับ ก็ได้แก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นี่แหละนะครับ จะมีโอกาส ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะระวังเรื่องมีปากมีเสียงกันด้วยนะครับ ส่วนเลขนำโชคเลขมงคลนะครับ ได้แก่ ศูนย์เก้า เก้าเก้า นะครับ แน่นอนนะครับ คำทำนายที่ผมทำนายไปนะครับมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับใครทุกคนนะครับ ฝันร้ายสามารถกลายเป็นดีได้ ฝันดีก็สามารถดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพียงแค่คุณตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะครับ มีศีล มีสมาธิ มีสติปัญญานะครับ ขอให้ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทในทุกวัน หมั่นตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตความฝันเป็นลางบอกเหตุเป็นลางเตือนก่อนที่จะเกิดขึ้นจริงนะครับ แต่ทุกอย่างก็อยู่ที่การใช้ชีวิตของเรานะครับ แน่นอนมีคนมาเตือนนะครับ ถ้าหากคุณไม่ฟังหรือไม่ระวังมันก็อาจจะเกิดขึ้นตามที่คุณฝันนะครับ แต่ถ้าหากคุณ ไม่ได้ลบหลู่นะครับ แล้วตั้งอยู่บนความไม่ประมาทหมั่นทำความดีอยู่เสมอๆนะครับ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตแน่นอน ขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่าน สวัสดีครับ
กดติดตามช่องมหาเฮงทีวี และกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ